สวัสดีครับ ผมจะพามาชมวัดอีกวัดหนึ่งของบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่ วัดนี้มีชื่อว่าวัดอรัญญบรรพต ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ผมเดินทางมาจากบ้านใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง เพราะว่าวัดกิโลได้ก็ประมาณ 70 กิโล เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปดูเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดแห่งนี้ก็มีความสะอาดสะอ้านดีมาก ท่านลูกวัดก็ดูแลดีเป็นอย่างมากนะครับ ขึ้นมาบนวัดแล้วก็จะถ่ายวิวด้านล่างให้ดู รู้สึกว่าวัดนี้ก็สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่านักแสวงบุญก็น่ามาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเจดีย์พระพุทธธรรม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นบันไดขึ้นไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ ตามไปดูกันเลยครับ จากด้านล่างขึ้นมาข้างบนบันไดที่เดินขึ้นมาก็ประมาณเป็นร้อยๆขั้นนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เข้าประตูด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นวิวที่สูงพอสมควร ดูไปด้านล่างก็มีหอระฆัง แล้วก็มีป่าไม้ที่วิวสวยอีกวัดหนึ่งของตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในบริเวณเจดีย์แห่งนี้ มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระประธานนะครับ ดูก็ปลื้มอกปลื้มใจนะครับ เข้ามาข้างในรู้สึกว่าร่มเย็นสงบสงบนะสะอาดตาด้วยนะครับ มีประตูเข้าออกหลายๆด้านนะครับ ประตูใหญ่ๆก็มีอยู่4ด้าน ทิศซ้ายขวาตะวันออกตะวันตกนะครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบดีมาก